ซอนญ่าก็
ก็ไม่ต้องมีเป็นเสียงหายใจอะไร
<laughs>
ตายนะมึง
ดีใจจังเลยอ่ะพี่ๆเขาดูหมดเลยปกติพี่ก็ไม่ดูนะ
อืม ค่ะ
พี่ดูแต่ NC พี่ว่างพี่ได้ ยังไงบ้างพอตอนอยู่สองคนมันยังไงบ้างมันติดมาไหมหรือว่าพอเล่นไปอ้าวเธอเป็นคุณหมออย่างนี้เหรอ
ติดค่ะ ติดติดเพราะว่าเหมือนแบบเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยทุกวันนี้ก็คือจะต้องไปด้วยกันส่วนใหญ่ก็คือแค่เดินเข้าห้องน้ำก็จะต้องเดินตามกันมาละ
น้ำอีกแล้วเหรอ
หมายถึงว่าเดิน
ฟ้องเรื่องจริง
ไม่เธอไม่ชอบไปไหนคนเดียวเฉยๆอะค่ะก็เลยต้อง
พี่ก็งงอยู่
<laughs> เออ
ไปด้วยกัน
ก็งงอยู่นะคะทุกวันนี้ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
พี่ชอดถาม ว่า
ตัวติดกันเหลือเกิน
ทำไมต้องเข้าห้องน้ำด้วยกัน
เออ
ก็แบบซอนย่าเขาจะบอกหมีมาเร็วหมีเข้าห้องน้ำกันเนี่ย หมายถึงว่าเดินไปห้องน้ำแต่ว่าก็แบ่งห้องเข้า
พี่ยังไม่ได้ถามเลย หนูอธิบายพี่ยังไม่ได้ถามว่าเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำพี่ยังไม่ได้ขยี้เลยเรามันร้อนตัว
เออทำไมเราสองคนตัวติดกันขนาดนี้อ่ะ
แล้วทำไมเราต้องตามใจเขาอะเวลาเขาแบบ
เออ
request มา
เขาก็ชวนหนูเข้าห้องน้ำ
มี
เข้าไปอะนะทั้งที่หนูไม่ได้ต้องทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวก็ปวดเองหมายถึงว่าเดี๋ยวก็มันก็
อ๋อไปถึงมานะเห็นชักโครกแล้วมีแบบว่ามาเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวก็ไป
มันเบลไปไหม
แล้วมันมีเรื่องประหลาดอีกอันหนึ่งค่ะคือเวลานัดซ้อมนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยสองคนเขาจะต่างคนต่างมาจากบ้านเขาเนาะ
อ๋อ อืม
เขาจะแต่งตัวเหมือนกันมาโดยที่แบบพี่ก็จะถามเขาทุกวันว่านี่แค่นัดกันเหรอเช่นวันไหนที่จะเป็นแบบลายทางก็เป็นลายทาง
อืม อ่า
วันไหนจะแบบว่าเสื้อยืดแบบเปิดพุกก็
เอวลอย
เอวลอยก็เอวลอยอะไรเงี้ยแล้วว่าเฮ้ยโทรศัพท์ถามกันเหรอว่าวันนี้จะแต่งอะไรเขาบอกเขาเปล่า
ก็จะ ใช่
สักเซว่าเราเชื่อมจิตน้องได้แล้ว
เออ
ใช่
เราเชื่อมจิตกันเหรอ
อันนี้จริง
คือใส่คือผู้หญิงก็อาจจะแบบ
เออ
มีสไตล์การแต่งตัวคล้ายๆกันอยู่แล้วใช่ป่ะแต่วันล่าสุด
ใช่ค่ะ
อยู่ๆมาแบบกางเกงแบบบลูยีนสีเหมือนกันเดี้ย แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีฟ้าเหมือนกันใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุมลายทางเหมือนกันพี่แบบ ฮะ
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
เออ
คือเรามีเสื้อผ้าเหมือนกันเหรอในตู้
คืออะไร
ใช่
เสื้อผ้า
ใช่
ค่ะ
ถ้าวันนี้หนูเฉลยมาว่าหนู
ค่ะเหมือนกันใช่
ก็ใส่มาเอง
ใส่ตามตารางสีมงคล
ไม่ใช่
พี่ชอดตกใจเลยนะ
คนละ
ไม่พี่ก็งงไงคือไปซ้อมเต้นแล้วก็อ้าววันนี้มาเหมือนกันอีกแล้วพี่ก็นั่งเมาส์พี่ชอตว่าแบบมันนัดกันเหรอ ไม่นี่อ่ะอีกวันหนึ่งเหมือนกันอีกแล้ว
อืม
ล่าสุดตกใจกว่าเพราะมันแต่งตัวเป็นผู้ชายมากก็เลย
<laughs>
ไม่ใช่ผู้หญิงเปล่า
ตู้เสื้อผ้าเดียวกัน
อย่างพอ EP
ไม่ได้นานค่ะส่วนใหญ่
ไม่ได้นัดค่ะ มีที่มีเหมือนกันก็มีแล้วก็มีที่ยืมกันใส่อะไรอย่างเงี้ยมีค่ะใช่ใส่ด้วยกันค่ะ
ก็มีใช่ใส่ด้วยกัน
แล้วคืนมาไม่คืน
ขายต่อ
แอบขาย
ตอนนี้ในตู้เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากัน
ก่อนถึง EP เนี้ยก่อนถึง EP เนี้ยพี่ถามนิดนึงว่า
<laughs> โหเสื้อแบบ
พี่หนุ่มก่อน
ในตู้เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากัน
กางเกงยีนเยอะมากใช่ปกติฉันไม่ค่อยใส่กระโปรงค่ะแต่ก็ใส่บ้างแต่ก็ใส่กางเกงยีนนะคือจะมีเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
รองเท้ายิ่งเหมือนเลยค่ะ
เออ
ถ้าไม่นับ EP นี้ที่ผ่านมาเราชอบซีนไหนมากที่สุดของแต่ละคน
หมายถึงว่าไม่นับ EP 8ใช่ไหมคะ
ไม่นับ EP
อืม
ยังไม่ได้ดู
ที่ผ่านมา
ที่ชอบที่สุดเหรอคะ
หมีให้ซีน EP 6แหละ Roller Coaster หมีขึ้นรถไฟเหาะใช่ไหม
<laughs>
โหดูเองอะแบบเหงื่อแตกอะทุกคนคือแบบ โอ้โหเราเล่นได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะตอนนั้นน่ะตัววันกับตัวเพลงในฉาก love scene อะหมีมองว่าซีนนั้นอะมันไม่ได้เป็น love scene ที่ดู
ดูโป
โป๊เกินไปอะหมีรู้สึกว่าภาพสวยการที่การแสดงของพวกเราการเรียกกันอะไรเนาะมันรู้สึกว่ามันมีความโรแมนติกอยู่ในนั้นมากๆหมีรู้สึกหมีชอบซีนนั้นเลยค่ะถ้าทักทั้งหมดนะ
๊ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เหมือนกัน <laughs> จริงๆอ่ะคือ
เอาเหรอ
คือไม่ต้องลอกกันก็
พูดแบบทุกๆ reaction เลยว่าหนูอะรอซีนนี้มาตลอดอยากเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมาย
อยากเห็น อืม
ทั้ง อะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนแรกที่ถ่ายก็ยังรู้สึกว่าเออมันจะโป๊หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอตัดออกมาก็รู้สึกว่าเออมันดีค่ะมันดีมากๆทั้งหมดถ้าหนูพูดในฐานะที่หนูเป็นคนดูนะคะ
ค่ะ เออ
<laughs> ก็ชอบค่ะชอบ
อย่างพอวันนี้มันประสบความสำเร็จแล้วเราโล่งใจไหมกับการที่ต้องแบกความหวังของพ่อกับแม่เราไว้
เอา
เอ้า
ทำไมพูดงั้นน่ะ
ลง
มันสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่แบบว่า
ทำไมพูด
รู้สึกไง
เกิน
งั้นล่ะ
บ้างเพราะว่าเขาหวังไว้ตั้งแต่วันแถลงผัง
ความคาดหมายได้อะไรเงี้ย
อั
แต่วันนี้มันประสบความสำเร็จ้
นนี ลูกสาวส่วนใหญ่เป็นเด็กดีไม่ค่อยได้ห้องเย็น
<laughs>
เอาใครให้เงินเหรอ
ห้องเย็น
ยังไงบ้างมันคลายมันโล่งไหมรู้สึกว่า
โอ้ยหมีว่าโล่งไปเยอะมากๆเพราะว่าก่อนหน้าที่ตอนแรกพี่ชอตถามหมีว่าคิดว่าบัตรในโรงเนี่ย
จะขายหมดไหม
จะ ขายหมดไหมโอ้หมีกลับบ้านไปแล้วหมีก็แบบ
เบิกเงินซื้อมาเลย
หมีแบบหรือเราจะเหมาดีวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือตอนนั้นหมีตอบพี่ชอตไปว่าหมดสิหมดแล้วพี่ชอตถามว่าเอาอะไรมามั่นใจหมีบอกว่า
มั่นใจค่ะหมด
ก็ไม่รู้เชื่อไปก่อนแล้วคือสุดท้ายในวันที่บัตรมันโซเอาภายในแบบ ใน2 ชั่วโมงอะค่ะ
ใช่ค่ะ
โห มันแบบมันหายแบบเขาเรียกว่า หายความกังวลไปเลยแล้วก็
ใช่ จะเป็นลมด้วยค่ะแล้วพิมพ์เข้าไปแล้วพี่ชายบอกว่าอย่าพึ่ง
เออ อย่าเพิ่งเอ
<laughs> แม่บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นลมนะ
อ ใช่ค่ะคือมันแบบโล่งใจไปมากๆรู้สึกว่าโอเคมีคนรักเราแล้วก็รักในซีรีส์ของเราแล้วแล้วก็ได้เห็นมันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อย่างพอวันนี้ได้ไปแฟนมีตแล้วก็จะมีโปรเจกต์ปีหน้าต่อเราอยากนำเสนออะไรไหมว่าเราอยากเล่นอะไรพี่พูดก่อนหน้าเลย
ใช่
พี่พูด
อื
เรามีการนำเสนอไหมว่าถ้าเราสองคนจะมาเคมีเคใจกันอีกรอบนึงเราอยาก
ม หมายถึงว่า
อยากเล่นบทประมาณไหน
เตรียมกันแล้วหันไปข้างๆด้วย
คือ คือหนูอะเคยคุยกันแล้วค่ะหนูอยากเล่นหนังบู๊ค่ะ
ไม่ได้บอกพี่บอกข้างๆพี่ไม่มีบทมาก
หนู หมายถึงว่าไม่ได้
คืออยากจะยิงปืน
เออ
หนูอยากจะถือปืนใช่
แล้วทายแต่ตอนแรกเลยนะ
อืม
เออ
หนูอะไปลองทำท่าแบบถือ
เล่นหนังผีแทนไหมลูก
<laughs> ไปลองทำท่าถือปืนให้ดูแล้ว
ซ้อมอ๋อซ้อมด้วย
พร้อมแล้ว
ซ้อมแล้วเรียบร้อยแต่ว่า
คิดพล็อตให้ด้วย
ใช่เป็น
อ๋อคิดเองด้วยโอ
ใช่บ้อกว่าเขาจะเป็นตำรวจแล้วหมีเป็นโจรแต่ว่าตอนสุดท้ายอ่ะเฉลยว่าหมีไม่ได้เป็นคนผิดแล้วตกหลุมรักกันอันนี้เขาพล็อตเรื่องเขาเลย
อ๋อพอเรื่องแล้ว
อ่า
ถามเขาซื้อไหม ดูหน้าเขาด้วยเขา
ถามแม่ซื้อเปล่า
หนูคิดเองอยู่คนเดียวนะหนู
อันนี้แค่แบบ imagine ขึ้นมาเฉยๆแล้วแบบอยากลองเล่นอะไรที่แบบ อันนั้นมันก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบใสๆเรียบร้อยอันนี้เราก็อยากจะดูแบบดุดันไม่เกรงใจใครขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไม่เกรงใจใครด้วยอ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากของ
ดูกระดูกตัวเองก่อนลูก
อ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยกับการเตรียมตัวที่จะต้องไปเจอกับแฟนคลับทั่วโลกที่แม่เราบอกมาเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันยังไงฮะ
โอ้โหหนึ่งเลยคือเตรียมเรื่อง
เออ
skill การร้องเพลงมากขึ้นการเต้นมากขึ้นอะไรที่เรายังไม่เคยทำ
เต้นด้วย
ซึ่งเราทำได้
พี่ชอตกับพี่เอสก็คือ
หาให้ทำค่ะใช่
หาให้ทำเลยแล้วก็
ให้ทำ
หาให้ทำฟังแล้วแปลกๆนะ
ทำไมฟังดู
ไม่ถึงเราทำได้ใช่ไหม
ทำตอนแรก
สนุกค่ะเป็นอะไรที่เพิ่งค้นพบเหมือนกันว่าเออพอเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วพอมาทำมันก็
สนุกสนุก
enjoy ดีอะไรอย่าง
อ๋อ
ใช่
เงี้ยค่ะใช่
ไม่คุยไปเลยลูก
มีเหนื่อยนิดหน่อย
ท้าเลยเดี๋ยวรอดูเลย
โม้ไปก่อนเหมือนเมื่อกี้ที่เราขายบัตรอะ
โม้ไปก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวรอโม้
โม้ไปก่อน
พูดได้เลยคือวันเนี้ย
ไว้ก่อน
มีและมี skill หนึ่งที่ปกติไม่เคยทำแล้ววันนี้ได้มาทำ
เดินขึ้นเวที
อ่าเต้น
การเต้น
การเต้นใช่ค่ะ
เต้นนิดๆหน่อย
เราซึ่งเราใช้ระยะเวลาการซ้อมแบบสั้นมากๆเลยอันนี้หมีพูดได้ไหมไม่รู้ได้เนาะคือ
ได้
ๆไม่นาน
สั้นมาก
บอกเขาไปเถอะเขาก็รู้ว่าเรา
มาก
ประมาณ
ไม่ได้เตรียมนานหรอก
เดี๋ยวเวลา เราพลาดเขาจะได้เข้าใจเราไง
เขาก็รู้ว่าบ้านนี้ทำงานไว
ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ถ้วนประมาณนั้นหนึ่งอาทิตย์กว่าๆค่ะ
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราทำงานลวกๆลูก
ใช่ <laughs> แต่ว่าก็ถี่อยู่ประมาณหนึ่งก็คือซ้อมกันเกือบทุกวัน
skill ในสายเลือดเราได้อยู่แล้ว
ใช
นี่คือการเต้นครั้งแรกในชีวิต
่ ครั้งของ
ครั้งแรกค่ะก็ถ้าเป็นยังไงก็
ใช่ค่ะ
ฝาก
ฝาก
รอดูเลย
ความมั่นใจได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
กรี๊ดให้กำลังใจด้วย <laughs> เสียงกรี๊ดจะทำให้หนูเต้นแรง
ค่ะ
เรามีโอกาสได้ไปอ่าน
และลืม
feedback จาก inter fan ที่ inbox เข้ามาหาเราบ้างไหม
โอ้ อ่านค่ะมีอ่านเยอะมาก
มีอ่านเยอะมากค่ะถ้าอ่านทุกอันกดใจกดใจถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็จะกดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่กดใจเยอะมากมีหลายประเทศมากเลยมีโอ้เยอะเลยเนาะมีแบบ
อืม ใช่ค่ะแบบทั่วโลกจริงๆต่างมุมโลก
ทั่วโลกมาก
คือแบบเขาแบบเหมือนน่าจะเป็นแฟนนิยายมาก่อนอยู่แล้วเนาะแล้วพอเขามาเห็นผลงานเขาก็จะแบบหมีไม่รู้ว่าเขาอวยหมีสองคนเกินไปหรือเปล่าแต่เขาจะบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
skill การที่แบบเขาเห็นแววตาเห็นการ acting ของเยวันกับเยเพลงเขาบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาได้เห็นนิยายที่เคลื่อนไหวออกมา
อ๋อเห็นตัวละคร
เวลาเรา
เหมือนมีชีวิตตัวละครมีชีวิตจริง
ใช่ ในชีวิตเราอ่านเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ประทับใจค่ะ
แต่มันก็ส่งเขากลับเลยนะ
ๆใช่
โอ้ย
เนี่ยหนูเอง
เออเราผูกพันกับตัวละครสองตัวนี้มากน้อยขนาด
อย่าบิ้วอย่าบิ้ว
อย่าบิว
บิ้ว
<laughs> ไม่
นะมา
ง่ายมาก
ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
จามเลย
บิ้วขึ้นง่ายมาก
เด็กเชนบิวไม่ต้องบิว
บิ้วง่ายมาก
มุย ร้องนิดหน่อยไปแล้วค่ะ
ตอน
เมื่อเช้าซ้อมร้องเพลง
แต่ก็ร้องไห้
ร้องเพลงจบแล้วก็ร้องไห้โดยยังไม่มีใครอะไรทั้งสิ้นใดๆ
เพราะว่าเสียใจอะ
งงเลย
EP สุดท้ายแล้ว
ไม่อยากให้จบค่ะแล้วก็เหมือนเราก็เดินทางกันมาจริงๆอะซารู้สึกว่าเหมือนมันนานเลยค่ะแต่จริงๆแล้วเวลามันผ่านไปเร็วมากแบบเหมือน
อืม
มันมีหลายอย่างที่ซายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำเลยอะไรเงี้ย
อืม
หมายถึงว่าอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่เคยลอง skill ใดๆที่เรายังไม่ได้แบบพัฒนาตัวเองก็แบบเออเดี๋ยวเราจะพัฒนาหลังจากนี้ให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่วันนี้พอร้องเพลงตัวเองแล้วแบบใจหายมากแต่ได้ร้องอีกแน่ๆแหละค่ะแต่ว่าคือแค่วันนี้มันจะ
วันนี้ไม่เหลือ
ต้องส่งเสียงเพลงแล้วก็วันนี้ว่าแล้วก็ตัวละครทุกตัวกับสุญญาแล้วก็ค่อนข้างใจหายนิดนึงค่ะ
ไม่เหลือ
อยากให้พูดถึงกันและกันหน่อยได้ไหม คะเพราะว่ามันก็มาถึง นาทีสุดท้าย
โหคำถามนี้อีกละ <laughs> สงสัย
พูดแบบสดใสละกันพูดแบบสดใส โหสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจละกันอะสิ่งห้นึ่งที่น่าประทับใจหมีก็คือหมีอ่ะเป็นคนที่เขาไม่เคยร้องเพลงไม่เคยเต้นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ทำกับซาร่าได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพยายามมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
เต้นคือ skill การเต้นหมีบอกว่าหมีไม่เคยเต้นมาก่อนเลยแต่ว่าในระยะเวลาที่เทียบเท่ากับซาร่าที่ซาร่าเคยเต้นมาก่อนเขาทำได้ดีแบบมากๆเขาเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยชมตัวเองอะค่ะ
<laughs> อะไร
หมีฮะหมี
หมีก็
สัญญาไง
เออซอนญ่าก็
ไปละ
เป็น partner ที่ดีคนหนึ่งค่ะก็อย่างเช่นเอายกตัวอย่างง่ายๆในอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเราร้องเพลงกันแล้วเราก็ซ้อมเต้นกันค่อนข้างถี่แล้วหมีรู้สึกว่าหมีอะกลัวว่าตัวเองจะแบบ ทำให้เพื่อนแบบเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆอย่างคือซอนญ่าต้องรอหมี แต่คือซอนญ่าเป็น partner ที่ไม่เคยบ่นกับหมีเลยหรือไม่เคยทำหน้าไม่พอใจอะคือเวลาบางทีสมมติถ้าเป็นช็อตที่เต้นด้วยกันแล้วหมีมองหน้าเขาแล้วเขารู้ว่าหมีอะมีแวบหนึ่งที่กังวลอะเขามองตาหมีแล้วเขาส่งสายตามาหมีรู้สึกได้ว่าอันนั้นคือกำลังใจที่ผ่านการแบบไม่ต้องพูดเลย แล้วบางทีหมีเอง ก็จะร้องไห้เพราะรู้สึกว่าแบบ คือถ้าชีวิตนี้จะต้องทำงานกับใครสักคนแล้วเจอ partner แบบนี้ มันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
เจอตาแดงแล้ว
เออไม่อะ
<laughs>
ไม่เคยลอง
พยายามทำตาแข็ง